กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ให้ความสำคัญในการอุปถัมภ์คุ้มครองทำนุบำรุงศาสนาและส่งเสริมให้ประชาชนมีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมโดยร่วมกับคณะสงฆ์องค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคระหว่างวันที่ 10-16 กุมภาพันธ์ 2565 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาไม่ทำชั่วทั้งปวงทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในรูปแบบออนไลน์ ในส่วนกลางเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 กรมการศาสนาร่วมกับคณะสงฆ์วัดสระเกศจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรเวียนเทียนและกิจกรรมธรรมะทอล์กวอล์กแรลลี่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ at วัดสระเกศ และส่วนภูมิภาคกรมการศาสนาร่วมกับคณะสงฆ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศภาคีเครือข่ายในพื้นที่จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นในรูปแบบออนไซต์ประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนาฟังธรรมเทศนาเวียนเทียนณสถานที่ที่กำหนดตามบริบทของแต่ละพื้นที่ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ในรูปแบบออนไลน์กรมการศาสนาได้จัดทำเว็บแอปพลิเคชันวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันมาฆบูชาผ่านวิดีโอแอนิเมชันสาระวันมาฆบูชานมัสการพระบรมสารีริกธาตุออนไลน์และร่วมตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับวันมาฆบูชา ควิสตื่นรู้สู่ธรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากกรมการศาสนาโดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมในรูปแบบออนไซต์ทั่วประเทศจำนวน 1,246,965 รูปคนและผ่านทางระบบออนไลน์จำนวน 121,115 รูปคน การดำเนินกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาในปีนี้จะเป็นภาพแห่งความประทับใจบนสายธารแห่งบุญทั่วไทยที่ยังคงเต็มเปี่ยมอยู่ในใจของพุทธศาสนิกชนด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่พร้อมใจร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป